หน่วยสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน ระดับชั้นอนุบาลสาม วันที่หนึ่ง ชื่อและลักษณะของเครื่องใช้ในบ้าน ในบ้านของเรามีสิ่งของเครื่องใช้มากมาย ที่มีชื่อเรียกและลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเด็กๆรู้จักสิ่งของเครื่องใช้อะไรกันบ้าง เด็กๆลองดูสิคะว่าภาพนี้คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย อ่า เราเรียกว่าหม้อหุงข้าวนั่นเองค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ มีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีมีดกับอะไรคะ มีมีดกับเขียงนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปเด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย ภาพนี้เราเรียกว่าอะไรคะ
我真的睡着了。
อ่า เราเรียกว่ากระทะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ อะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราเรียกว่า ช้อนและส้อมนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในห้องนอน เราไว้ใช้สำหรับหนุนนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆพอจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราเรียกว่า หมอนนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปเป็นสิ่งที่เราใช้ทำความสะอาดภายในบ้านของเรานะคะเด็กๆ อันนี้เราเรียกว่าไม้ปัดขนไก่ค่ะ สุดท้ายคือเราเรียกว่าไม้ถูพื้นนะคะเด็กๆ เอาไว้ทำความสะอาดภายในบ้านของเราเช่นกันนะคะเด็กๆ นอกจากภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็ยังมีสิ่งต่างๆที่เป็นของใช้ภายในบ้านอีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น จาน ผ้าม่าน โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ ก๊อกน้ำ กาน้ำร้อนนะคะ ยังมีของใช้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงกับสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้านของเรากันบ้างดีกว่าค่ะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยม เช่น หมอน ผ้าห่ม ตู้เย็น รูปทรงวงกลม ได้แก่ กระมัง กระทะ แล้วก็จานนั่นเองค่ะ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องใช้ในบ้านของตนเอง ห้า ชนิด และบอกด้วยว่ามีลักษณะคล้ายรูปทรงอะไร ส่งให้คุณครูประจำชั้นดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ